สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะคะ แล้วก็สวัสดี FC ในช่องมนโอมด้วยนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็2 ทุ่มเป๊ะนะคะ2 ทุ่มเป๊ะเลยนะคะ เราก็มาถึงที่พักที่ อำนาจเจริญนะคะ ก็ แจ้งทางพี่นิวัฒน์ไปว่าลุงก็ค่อนข้างที่จะคัดจมูกหน่อยนะคะก็เลยเขาเรียกว่าอะไรแกเพลียๆนะลุงก็เลยทานยาแล้วก็ขอเข้าที่พักเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเข้าไปที่วัดทีเดียวนะคะ ก็แจ้งพี่วัดไปเรียบร้อยนะคะ ก็ลุงก็พักทานยาก็พักนะก็ด้วยความที่นอนที่เลยอากาศมันเย็นนะคะอากาศมันเย็นก็เป็นหวัดเลย
เจ้าหลาย
แต่ก็เป็นน้ำมูกไหลเฉยๆนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวทานยาก็คงพัก
บนความอ้างว้างมีแต่เคียงข้างสุขใจ
ว่าจะพูดอะไรเมื่อกี้
ร่วมทุกข์ร่วมสุขบนความ
เมื่อเช้าของเมื่อเช้าเราก็เขาเรียกว่าอะไรมีนิทานนอกโลกไปแล้วนะคะทุกคนนะวันนี้เราก็ตอนเย็นก็อีกสัก คลิปหนึ่งนะคะสำหรับนิทานนอกโลก อันนี้เป็นนิทานนอกโลกนะคะ ทุกคนที่ เขาเรียกว่าอะไรมันอยู่ใน นอกเหนือความคิดของเรานะเป็นจินตนาการที่ค่อนข้างจะล้ำเลิศแล้วก็ อาจจะโอเวอร์ไปนิดนึงนะคะ มันจะยิ่งกว่าละครน้ำเน่าอีกเพราะว่ามันเป็นนิทานนอกโลก มันเป็นนิทานนอกโลกก็จะยิ่งกว่า ละครน้ำเน่านะคะทุกคน นะก็ ลุงยังไม่เข้ามาเดี๋ยวพูดไปสักพักหนึ่งก่อน เปิดเข้าเปิดออกอยู่ลุงมานะคะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้ เมื่อกี้เกริ่นหัวข้ออะไรเปล่าเนี่ยเล่านิทานนอกโลกนะคะทุกคนนิทานนอกโลกก็ เดี๋ยวเล่าเดี๋ยวคิดชื่อเรื่องก่อนชื่อเรื่องนะคะทุกคน หญิงชรา กับฟืนไม้ยางนี่นะคะชื่อเรื่องของเราหญิงชรากับฟืนไม้ยางนะคะทุกคนเดี๋ยวมาฟังนิทานกันนิทานนี้คือนิทานนอกโลกนะคะจินตนาการล้ำเลิศนะคะทุกคน นะจินตนาการล้ำเลิศแล้วก็เนื้อเรื่องนี้ค่อนข้างจะโอเวอร์นิดนึงนะคะทุกคนถ้าใครอยากฟังก็เข้ามาฟังนะคะ เนื้อเรื่องค่อนข้างจะโอเวอร์นะคะทุกคน เชื่อได้ไม่ได้นะคะก็ว่ากันไปนะคะมันคือนิทานนอกโลกนะ เนื้อหาอลังการเวอร์วังนะคะทุกคน ก็เป็นจินตนาการของผู้เล่านะคะจินตนาการของผู้เล่า นิทานจากนอกโลกหญิงชรากับฟืนไม้ยางนี่นะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวเริ่มเล่าเลยแล้วกันนะก็ เรื่องมีอยู่ว่านะคะก็ หญิงชรานะคะหญิงชราที่ อยู่หมู่บ้านหนึ่งนะคะดูแลสามีที่ไม่สบายนะ ดูแลสามีที่ไม่สบายอยู่นะคะก็คือนอนอยู่ที่บ้านนะคะสามีนอนอยู่ที่บ้านแล้วก็ต้องคุณหญิงชราเนี่ยก็ต้องนอนเรียกว่าต้องคอยดูแลนะคอยดูแลเพราะว่า
รักแตน
สามีภรรยาเนาะต้องดูแลซึ่งกันและกันนะคะทุกคน
คนเดียว รักครอบครัว
มีอยู่วันหนึ่งนะคะมีอยู่วันหนึ่งเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะคะ หญิงชรานี่ก็อยู่บ้านปกติก็อยู่บ้านปกตินะคะก็มี
ใจที่บ่ทิ่มกัน สองเฮาฮัก
เจ้าที่อะไรไม่รู้นะ
แบ่งปัน
อยู่ที่ต่างดาวเจ้าที่ต่างดาวนะคะ
ด้วยกัน แหล่งแห่งภูเหล็กไฟ
มาหา
ฮักเจ้าบ่เคย
เขาเรียกว่า
จืดจาง
มาเนี่ยประมาณสัก
ลาโพ
3-4 ครั้งนะคะ 3-4 ครั้ง
ในใจอา
แต่ละครั้งเนี่ยก็จะ บอกให้หญิงชราเนี่ยนะ ว่า ตัวเองได้ไปเก็บฟืนนะคะตัวเองได้ไปเก็บฟืนที่ป่ายางนะคะแต่ทุกครั้งเนี่ยไม่ว่าจะก็คือมาที่บ้านด้วยแล้วก็พาไปที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ห้องลับด้วยนะพาไปที่ห้องลับด้วยแล้วก็พา แล้วก็มาที่บ้านด้วยนะห้องลับพาไปประมาณ2 ครั้งมาที่บ้านก็ประมาณ2 ครั้งนี่แหละนะคะ นะก็ ทุกครั้งนะหญิงชราคนนี้ก็จะบอกตลอดเลยว่า นางไม่ได้ไปเก็บฟืนนางไปไม่ได้ นางไม่ได้ไปเก็บฟืนนางไปไม่ได้นะคะทุกคนครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ หญิงชรานี้ก็จะบอกตลอดเลยว่า คือแบบเฮ้ยทำไมพูดไม่รู้จักฟังจังเลย บอกว่าไม่ได้ไปเก็บฟืน ฝ่ายเจ้าหน้าที่ต่างดาวก็ เขาเรียกว่าเหมือนกับให้หญิงชราเนี่ยเดิน เดินไปในป่ายางเดินไปในป่ายาง ป่ายางที่ต่างดาวนะคะทุกคนเพราะว่าเป็นนวนิยายนอกโลกนะคะ นิทาน นอกโลกเหนือจินตนาการที่เราจินตนาการขึ้นมาเองนะคะทุกคนเพื่อความสนุกนะคะทุกคนและบันเทิงนะคะแต่ใครจะคิดอย่างอื่นก็แล้วแต่นะทุกคนนิทานนอกโลกนะคะ ก็ ให้ยายเก็บฟืนเนี่ยนะคะ
ฮักของอา
เดินนะเดินไปตรงป่ายาง
โฮม
ยายเก็บฟืนนี่ก็ไม่อยากไป เพราะว่าไม่รู้จะไปทำไมก็ไม่ได้ไปเก็บฟืนแต่ด้วยความที่ขัดไม่ได้ด้วยความที่ขัดไม่ได้นะคะทุกคน
คม ขอบ
คุณยายแกชราเนี่ยแกชราก็เลยไปตามเขาบอก ไปตามเขาบอกนะก็ล้มบ้างนะ คนแก่ทุกคนคนแก่ คือเดินไปแล้วล้มอ่ะหัวเข่านี่เขาเรียกว่าอะไร คุกใส่ดินเลยนะคะทุกคน
ให้มี
เจ็บขัด เขาไม่ได้สงสารเลยเขาไม่ได้สงสารเลยอย่าแต่เพียงแต่เน้นอยากจะให้พูดแต่ว่ามาเก็บฟืนมาเก็บฟืนแล้วก็เห็นกระรอกตัวหนึ่ง
หญิงแกล่ง
มาเก็บฟืนแล้วเห็นกระรอกตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแกบอกไม่เห็น
จืด
กระรอกกระเลิกอะไรไม่เห็นนะ
ลาโพ
ฟืนเฟินก็ไม่ได้เก็บ
คนเดียว
จะให้บอกกี่ครั้ง
ในใจ
ว่าไม่เห็น
ผล
กลุ่มคนนะเรียกว่ากลุ่มคนดีกว่าเนาะ
ขอบคุณ FC
นะ กลุ่มคนชายฉกรรจ์นะคะทุกคนชายฉกรรจ์ทั้งนั้นเลยนะคะ
ผู้ปา
กลุ่มชายฉกรรจ์ก็
คุ้มครองจิตใจ
อยากจะให้เห็นนะคะทุกคน
ให้เกิดผลบุญ หนุนใน
ถึงขั้นกับพาหญิงชราเนี่ยนะคะไปห้องลับนะคะทุกคนไปห้องลับ
อายชัยพล ตั้งป
ไปห้องลับแล้วก็
สิมัน
เขาเรียกว่าอะไร ในสมัยก่อนเขาจะมีแบบหนังสือสัญญา
องค์ท้าวพระพรหม
หนังสือสัญญาไว้ถ้า
ศักดิ์สิทธิ์
ไปโดนเขาเรียกว่าอะไร
รักแต่
ครั้งแรกของน้ำตบ boost ผิวกระชับจาก Eucerin ใหม่ Radiance Lift Boosting Essence
เขาเรียกว่าอะไร
รักแต่ คนเดียว
ชี้นำแนวทาง
รักครอบครัวเฮา
อะไรก็ได้พอเสร็จแล้วปั๊บเหมือนเขาเรียกว่าอะไรในหนังนะในหนังอ่ะ เหมือนในหนังบ้านเราหนังจีนเหมือนในหนังจีนนะคะทุกคนที่ พอเวลานักโทษปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็ เอาโป้งแปะไว้อย่างนี้นะคะ จับโป้งแปะ จับโป้งแปะโดยที่ นะ ตอนที่พาไปห้องลับเนี่ย ลูกหลานนี่ไม่รู้เรื่องนะคะทุกคน นึกว่าแม่หายไปนะคะลูกหลานไม่รู้เรื่องเลยว่ากลุ่มชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งเนี่ยพาหญิงชราเนี่ยไปแปะโป้นะคะทุกคนไปแปะโป้ลูกหลานก็ออกตามหา เรื่องมันแดงตรงนี้ค่ะทุกคน
ประนาม
ลูกหลานก็ออกตามหาว่าเฮ้ยแม่หายไปไหนเนี่ย
ขอบคุณหลายเด้อ
คุณแม่เราหายไปไหน
ใจหลายเด้อ
เขาก็ออกตามหาถามคนนู้นถามคนนี้ถามบ้านนู้นถามบ้านนี้มารู้อีกทีว่ามีกลุ่มชายฉกรรจ์เนี่ยพาหญิงชราขึ้นรถไป
ชัยพล
หายไปเลยค่ะ หายไปเลย นะ
ดีใจ
ลูกหลานก็กังวล
รอยยิ้ม
เฮ้ยกลุ่มชายฉกรรจ์นี่จะทำอะไรกับหญิงชราหรือเปล่า เป็นคนแก่ไม่มีเรี่ยวมีแรง
สอง แบ่งปัน
พาไปแบบโดดๆแบบนั้นเนี่ยจะพากลับมาไหม
หญิงแกล่งแห่งภูเหล็กไฟ
ลูกหลานเขาก็
เจ้าบอก
เรียกว่า
จืด
มาสอบถามมา
สมพรลาโพ
หาในหมู่บ้าน
คนเดียวในใจ
จนเย็ นนะคะกลุ่มชายฉกรรจ์เนี้ยก็พาหญิงชรานี่มาส่ง พาหญิงชรามาส่ง
ที่เฮ็ดให้มีรอย
ลูกหลานเห็นแล้วก็
ภูมิใจ
ติติงไปว่า
ทิมกัน
นะทำไมพาแม่ไป
แบ่งปัน
แม่พาแม่ฉันไปทำไมถึงไม่บอกทำไมถึงทำอย่างนี้เขาตกอกตกใจกันหมดนึกว่าแม่ เป็นอะไรหายไปอะไรยังไงจริงๆเนี่ยถ้าไม่ใช่โจรผู้ร้ายถ้าไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย ควรจะบอกลูกบอกหลานหรือไม่ก็เอาลูกเอาหลานเข้าไปด้วยเพราะว่ายายแก่แล้วข้าวก็ยังไม่ได้กินเลย แม่เขาต้องกินข้าวเป็นเวลาคนแก่ จะมาไปแบบเนี้ยเขาหลังบอกด้วย อะไรกันนักกันหนาทำไมถึงไม่ให้ลูกให้หลานไปด้วย
ผู้ปาริ
หนังสือหนังหาก็เขียนไม่เป็น
ให้เกิดผลบุญ
ยายก็บอกว่าไปแล้วเขาให้เอานิ้วโป้งแปะกระดาษ เอานิ้วโป้งแปะกระดาษยายบอก
ตั้งป ทานสิมัน
ไม่รู้เรื่อง
ในรัก
อะไรเลยเขาอะไรให้รู้ไม่รู้เขาจับมือ
ศาล
แล้วก็แปะ
ปกปักรักษา ศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง
มันมีอยู่
รักกันคนเดียวที่รัก
จังหวะหนึ่งมีอยู่จังหวะหนึ่งที่มี
ครอบครัวเฮารักกันตลอดไป
ที่ก่อนที่ ทางกลุ่มชายฉกรรจ์เนี่ยจะพา คุณยายชราคนนี้ไปเนี่ย
ใจที่เฮ็ดให้มีรอย
มันจะมีผู้หญิงสองคน
ภูมิใจ
ที่มา
ที่บ่ทิมกัน
ก่อน
สองเฮา
มาช่วงแรก
แพงแบ่ง
ผู้หญิงสองคนนะผู้หญิงสองคนวัยกำลัง
ปันด้วยกันเด้
เขาเรียกว่า20-30 อยู่ประมาณนี้ 30 นิดๆ
หญิงแกร่ง อยู่และใคร
30 นิดๆนะตอนนั้นนะ30
เจ้าบ่เคย
นิดๆมาบอกกับยายชราพยายามที่จะ
สมพร ในใจอายผล
กระตุ้น ให้คุณยายเนี่ยคุณยายชราเนี่ยคอยตาม บอกว่ายาย นะ ไอ้พวกชายฉกรรจ์เขาบอกว่าเห็นน่ะ ว่ายายเห็นกระรอกเนี่ย มันมาจากป่ายางตอนยายไปเก็บฟืน ยายก็รับไปเถอะยายก็บอกเขาไปให้มันจบจบ ได้จบจบไปเลย เขาจะได้จับกระรอกไปแกงกินซะ จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนเราไม่ต้องวุ่นวายแล้วมันจะจบจบเงียบๆไป บ้านเราจะได้สงบสุข ยายก็บอกว่า ก็จะบอกได้ยังไง ในเมื่อไม่ได้ไปเก็บฟืน ฉันไม่ได้ไปเก็บฟืนฉันไม่ได้เห็นกระรอก ฉันจะบอกได้ยังไงฉันจะโกหกได้ยังไง ผู้หญิงสองคนนั้นก็บอกแล้วบอกอีก จนลูกหลานเขาไล่กลับไป จนลูกหลานเขาไล่กลับไปว่ามาวุ่นวายอะไรกับชีวิตแม่ของเขา ผู้หญิงสองคนนะคะทุกคนผู้หญิงสองคน อยากให้ยายเนี่ย
ขอบคุณเจ้าหลาย
บอกกับกลุ่มชายฉกรรจ์ว่า
ที่อยู่
เห็นกระรอกอ่ะอยู่ในป่ายางตอนที่ยายไปเก็บฟืน
อ้างว้างมีแต่เคียงข้าง
ผู้หญิงสองคนนี้ก็แปลกนะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
ทุกข์ร่วมสุขบนความ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นผู้หญิงสองคน
มาลาย
หรือว่าเป็นพวกเดียวกันกับหนุ่ม
น้ำกันเด้อฮักเจ้าอีหลี
กับไอ้ ผู้ชายกลุ่มชายฉกรรจ์กลุ่มผู้ชายชายฉกรรจ์กกลุ่มนั้นผู้หญิงสองคนนะ
เรื่อง
แต่ด้วยความที่ยายเป็นคนซื่อเป็นคนตรง
เข้ามาบ่ทันตั้งตัว
ยายก็ยึดถือความจริงที่
ว่าเป็น
ยายไม่ได้ไปเก็บฟืน
สังคม
ยายไม่ได้เห็นกระรอก
ย่ำยีหัว
ยายก็พูดไปตามนั้น
ขอบคุณหลายเด้อขอบ
ยายบอกว่าอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิด
ข้าง
เพราะว่า
เมียหัก
ฉันพูดความจริง
อาย
ฉันไม่ได้โกหก
ข้างกาย
ถึงใครจะบังคับ
เอียพล
ขู่เข็นยังไงฉันก็พูดความจริง
ดีใจ
นิทานนอกโลกนอกอวกาศจินตนาการอันล้ำเลิศนะคะทุกคนที่
ทิมกัน สองเฮา
เล่าบรรยายให้มันน่าฟังให้มันน่าตื่นเต้นนะคะแต่ไม่รู้จะตื่นเต้นหรือเปล่านะ FC
นาง
คือ
แหล่งแห่งภู
ก็รู้สึกว่าวันนี้จะเล่านิทานนอกโลกนี่ประมาณ2เรื่องแล้ว
จืดจาง
น่าตื่นเต้นมาก
ลา
มีผู้หญิง2คน มาบอกว่าอยากให้เรื่องมันจบๆไป
ใจ
เสียสละไปซะกระรอกแค่ตัวเดียวเอง เสียสละไปซะกระรอกแค่ตัวเดียวเอง
คุณเอ
นะบ้านเราหมู่บ้านเราจะได้สงบสุข
ทั่วแดน
ให้เขาจับไปจบ
ผู้ปาริจิต
ให้เขาจับไปจบ
ใจให้เกิดผล
เราในหมู่บ้านจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนวุ่นวายเสียสละไปซะกระรอกตัวเดียวจะอะไรนักหนามากมาย
ตั้ง
นี่นะคะทุกคน
สิมัน
นิทานนอกโลก ผู้หญิงสองคนเนี้ยนะคะ
พระพรหม
จินตนาการ
ปักรัก
หน้าตาก่อนหน้าตาอ๋ออย่างนี้อย่างนี้
รักแต่
อ๋อ
คนเดียว
ยิ่งกว่ากล้องวงจรปิดอีก
รักครอบครัวเฮารักกัน
แค่ยายชราเอ่ยชื่อออกมาเนี่ยนะ ปิ้งเลย หน้าตานี่ฟ้องเลย ไอ้หน้าตาละไม้คล้ายคนที่เรารู้จักหน้านะคะทุกคน ก็ว่ากันไปนะคะสำหรับนิทานนอกโลกเรื่องนี้นะคะก็หญิงชรากับฟืนไม้ยางนะคะทุกคนหญิงชรากับฟืนไม้ยางนะคะก็ เขาเรียกว่า ความจริงความยึดมั่นในความจริงเนี่ย มันเป็นสิ่งที่
เราทั้งโท
ควรที่จะลูกหลานเล่าสืบขานต่อกันไปนะคะทุกคนเป็นเขาเรียกว่าอะไร
ว่าเป็นคนสู้
เป็นความรู้สึกที่เล่าเท่าไหร่ก็ภาคภูมิใจที่
หัวใจ
พ่อแม่นะที่มีแม่ที่ยึดถือ
ขอบใจหลาย
ความจริงสัตย์จริงความสัตย์จริงของตัวเองไม่โกหกแม้ว่าคนที่มาบังคับเนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่น่ากลัวนะกลุ่มคนที่น่ากลัวหรือว่ามี พลังหรืออำนาจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแต่หญิงชราคนนี้ก็ไม่กลัวนะคะทุกคนพูดความจริง
ทิมกัน สองเฮาฮักแพง
นิทานนอกโลกนะคะทุกคนก็ จินตนาการของคนเล่าเนี่ยนะคะ
หญิงแกล่งแห่ง
ไม่รู้คนที่ฟังเนี่ยจะรู้สึกตื่นเต้นไปด้วยหรือเปล่านะคะทุกคน มันยังมีอีกเยอะค่ะนิทานนอกโลกของเราก็สำหรับวันนี้ก็
คนเดียว
นิทาน
ในใจ
หญิงชรากับฟืนไม้ยางนะคะ จบเท่านี้ค่ะทุกคน
ดีใจ
สำหรับคลิปนี้
มีรอย
สวัสดีค่ะ
ภูมิใจที่บ่